เจหลุดตูดแล้ว
เจมานี้มาคานตรงนี้มาคานตรงนี้ลึกๆนี่ลึกๆนี่ลึกๆนี่ เร็ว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 
มานี่มาหาป้ามาไปหาป้าเลย จมตำตำแต้มมา
เร็วเร็ว
มาแล้ว
ว่ายมา
โอ้โห ยังชื่นใจ
มาเร็ว
ปิดปากปิดปากปิดปากด้วยปิดปากด้วยเค็ม แต่น้ำทะเลมันไม่เค็มเหมือนพัทยา พัทยามันเค็มแบบผงเลย
ขี้เปียกฝรั่ง อย่า